สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะที่ เราอะจะดึงดูดนะคะ สิ่งที่เราจะดึงดูดเข้ามานะคะ ในเร็ววันนี้ ในเร็ววันนี้ เราก็มาดูกันนะคะสำหรับใบแรกเลยนะคะ สำหรับใบแรกค่ะ สิ่งที่จะดึงดูดนะคะ เกี่ยวข้องกับ สองสี่ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวดูใบแรก ถัดมา เจ็ดสิบสอง นะคะ เหมือนกับว่า จะมี อาจจะมีคนสอดส่องคุณค่อนข้างเยอะ หรือว่าสนใจคุณเยอะอยู่นะคะ เข้ามาสนใจคุณอาจจะกลายเป็นที่สนใจมากขึ้น นะคะ แล้วก็ อีกแง่หนึ่งอาจจะ เหมือนกับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่ เขาอาจจะ ปกป้องดูแลคุณมากขึ้นนะ หรือว่าให้ความช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาให้กับคุณมากขึ้น อืม นะคะ เหมือนหัวใจของคุณจะได้ปลดล็อก เป็นการปลดล็อกอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เกี่ยวกับ เจ็ดสิบเก้า นะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางนะ คุณอาจจะมีการเดินทางหรือว่าได้รอคอยบางอย่าง แต่เป็นการรอคอยที่มีกำหนดชัดเจนนะคะ นะคะ มีกำหนดชัดเจนก็คือหมายความว่า จะได้สิ่งสิ่งนั้นนะคะ จะได้ทำ จะได้ จะได้ไป หรือว่าจะได้พบเจอ หรือมันมีการ นัดหมาย มีตารางเวลาชัดเจน นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชื่นมาชอบคุณด้วยนะคะ เพราะลักษณะของหัวใจที่ปลดล็อกเป็นลักษณะของการมาชอบที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับใครหลายๆคนที่เขาจับจ้องด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคนที่เขามาแอบชอบคุณมาปลื้มคุณก็ได้ นะคะ ที่เขาอาจจะมีการสอดส่องหรือว่ามีลักษณะของการ อาจจะมีการตั้งแง่นิดนิดนึงนิดนึงนะคะ ก็ในในบางคนนะคะ อาจจะเจอในลักษณะนั้น แต่ดูแล้วที่แน่ๆเลยเป็นลักษณะของการเป็นที่สนใจของคนหลายคนเลยอะนะ คุณจะเห็นแบบตาเยอะมากใช่ไหมคะ น่าจะมีหลายคนเลยอะ คุณอาจจะกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ เอ่อ มันเข้าถึงคนเยอะค่ะ เข้าถึงคนเยอะ แล้วก็ทำให้คนน่ะเขาสนใจเข้ามาส่องเข้ามาดูผลงานของคุณอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีลักษณะของเอ่อความสำเร็จเกี่ยวกับ เจ็ดสิบหก นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะ ได้รับรางวัล ได้รับคำชื่นชมนะคะ อาจจะมีทรัพย์สินหรือว่าของขวัญชิ้นใหญ่ด้วยนะ ที่คุณอาจจะได้รับอะค่ะ นะคะ มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่บางอย่างด้วย เหมือนจะได้เริ่มต้นบางอย่างใหม่ๆด้วยที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้เกี่ยวกับ สามสิบ คุณน่าจะมีคนรักเก่าของคุณน่ะนะคะ มาขอคืนดี หรือถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็คนรักปัจจุบันนะคะ ในบางคนที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่ แล้วมันโกรธกันขัดข้องหมองใจ เขาจะลดอีโก้มาง้อคุณ เขาจะเข้ามาขอคืนดีนะคะ อย่างแน่นอนเลย หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักเชิงโรแมนติกก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้ที่อาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกเคืองๆ เขาจะมาง้อคุณนะ ความสัมพันธ์จะมีคนคนหนึ่งอะค่ะ เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันดีมากขึ้น คือจะลดอีโก้เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์มิตรภาพดีๆด้วยนะคะ เป็นมิตรภาพที่อาจจะไม่ได้แบบว่ายืนยาวมั่นคงอะไรมากนักนะคะ อันนี้มอง อันนี้มองในแง่ของมิตรภาพที่เป็นเพื่อน อาจจะได้พบปะเจอมิตรภาพอะนะคะ เกี่ยวกับหมายเลขสิบห้าแล้วก็อาจจะอีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ได้เดินทาง อาจจะเกี่ยวข้องกับทางน้ำนะคะ อาจจะไปทำอะไรบางอย่างใกล้น้ำ อาจจะมีความนึกคิดที่จะอยากได้สัตว์เลี้ยง แล้วก็อาจจะได้ด้วยนะ คุณอาจจะกำลังได้สัตว์เลี้ยง หรืออีกแง่หนึ่งเกี่ยวกับหมายเลขสี่นะคะ คุณน่าจะกำลังมีข่าวดีบางอย่างแหละที่เกี่ยวข้องกับเด็กด้วยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กในบางคนอาจจะกำลังตั้งครรภ์หรือมีโอกาสหรือวางแผนนะคะ เป็นช่วงของการวางแผนตัดสินใจนะในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับเด็กโดยทั่วๆไป อาจจะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่างานอะไรก็ตามที่อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะ เอ่อ เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีบางช่วงที่จิตใจอาจจะแปรปรวนบ้างนะคะ อาจจะเผชิญกับภาวะจิตใจที่แปรปรวนบ้างแต่มันเป็นช่วงของความอ่อนไหว มันก็จะมีบ้างอะนะคะ ความอ่อนไหว ความอ่อนโยน แล้วก็อาจจะมีความหวาดระแวงในบางเรื่อง นะคะ ความหวาดระแวงที่ว่าก็ไม่ใช่อะไรหรอก เหมือนเราเป็นห่วงและกังวลบางอย่างอะค่ะ มันทำให้เราอยากปกป้องอยากดูแล เราเลยเกิดความ ระแวงบ้างเหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมองเห็นถึงคนที่มีความหวังอะค่ะ เป็นลักษณะของช่วงที่มีความหวังที่เต็มเปี่ยม กำลังจะได้รับสิ่งอันล้ำค่าบางอย่างนะคะ ของขวัญที่ล้ำค่า เกี่ยวข้องกับ แปดเก้า นะคะ เป็นไพ่ที่เหมือนคุณน่ะจะได้เข้าถึง เอ่อ เรียกว่าคุณจะเข้าใจบางอย่างอะค่ะ นะ คุณอาจจะเป็นช่วงที่ สวดมนต์ฟังธรรม หรือฟังคติบางอย่างที่ช่วยเตือนใจหรือทำให้มีสติมากขึ้น นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ได้ทำบุญเกี่ยวข้องกับ ศาสนา อาจจะมีโอกาสได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสนา คือคุณจะเห็น จะบอกว่าจะเห็นแสงสว่างก็ได้นะคะ หรือตามภาพเลยเห็นแสงสว่างอีกแง่หนึ่งเลย คือคุณจะเข้าใจบางอย่างในชีวิตมากขึ้นเลย คุณจะรู้สึกว่าเออ มันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วมันจะทำให้คุณปลดล็อก ใจมันจะเบาสบายมากขึ้น นะคะ หรือแง่หนึ่งคือสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือว่า เอ่อ กำลัง คุณกำลังก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออโลกนี้มันสดใสมากขึ้นน่ะ รู้สึกว่าชีวิตของฉันมันดีขึ้นนะ มันสดใสมากขึ้น เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกเลยว่า จะได้เจอมิตรภาพนะ คุณจะได้เจอมิตรภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดี มันเป็นความรักใคร่ ความซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน อีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะพูดถึงครอบครัวนั่นแหละ ครอบครัวพี่น้องนะคะ คนในครอบครัว คือมีความรักความสามัคคี คือมีความห่วงใยกัน มีการ คือพร้อมที่จะปกป้องดูแล ถึงแม้ว่าอาจจะทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แต่เห็นถึงความแบบ การปกป้องดูแลนะคะ เอ่อ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรือกับน้ำอีกแล้วนะคะ คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็สัตว์เลี้ยงในอย่างที่บอกเลย อาจจะได้สัตว์เลี้ยงนะคะ คุณน่าจะกำลังได้สัตว์เลี้ยงแหละ เนี่ย เหมือนคุณจะมีโอกาสได้เดินทางอีกแล้ว ได้ชิลได้สนุกเกี่ยวกับหกหกนะคะ คุณจะได้ชิลได้สนุกนะคะ ยิ้มออกเกี่ยวข้องกับน้ำอีกแล้ว อาจจะได้ไปทะเลน้ำตก หรือว่าเดินทางด้วยเรือ นะคะ หรือมีความเกี่ยวข้อง อืม เห็นถึงความสดใส ความร่าเริง ความสนุก การพร้อมลุย พร้อมเดินทาง ท้องฟ้าที่สดใสค่ะ มองเห็นถึงสิ่งที่จะได้รับเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว นะคะ เกี่ยวข้องกับ ห้าเก้า คุณน่าจะได้แสดงความสามารถอีกอย่างแน่นอน ความสามารถของคุณมันโชติช่วงเฉิดฉาย หรือสิ่งต่างๆที่คุณทำอะค่ะ มันเป็นที่ประจักษ์นะคะ อืม มัน คนจะรับรู้คนจะเห็น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ฉันได้เต็มที่กับสิ่งที่ฉันมีอะค่ะ ได้นำออกมาใช้อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสามารถพิเศษ ความสามารถเฉพาะตัว คุณจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้ เพราะนั้นบางทีคุณอาจจะกำลังได้รับหรือได้รู้สึกบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมายด้วยนะคะ ความว้าวเลยนะคะ เนี่ย เกี่ยวกับแปดนะคะ ห้าเก้าแปดหกหก บอกเลยว่ามิตรภาพนะคะ มิตรภาพเพื่อนฝูงครอบครัว เห็นถึงความปิติยินดีค่ะนะคะ ก็ขอเป็นใบ เป็นใบสุดท้าย คุณกำลังได้รับมิตรภาพดีๆ สิ่งดีๆ จะได้ฉลองอย่างแน่นอนค่ะ